หม่อมแม่
หืม
ถ้าทางมันจะหิวอ่ะ
เข้าใจว่าหม่อมแม่ไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่คือว่านี่มันหน้าเวทีไงหม่อมแม่
อืม
คือมันไม่ได้
ทำไม หืม
คือมันไม่ได้
ไม่ได้ได้สิคณะฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้
มันก็อาบน้ำข้างหน้าเลยสิ
หม่อมแม่อยากอยากอยู่
โอ้โหดูนี่น่ะ
อยากพักใช่ไหมเจ้าเจ้าคะอยากพักใช่ไหมพัก
แล้ว
อืม
ไหมพักก่อนไหมสักนิดนึง
ไม่ ไม่ได้หรอครับ
หม่อมแม่
ไม่ คือหม่อมแม่
พักหน่อยเถอะเพคะ
กำลังจะบอกว่า
อันนี้
อยากจะให้หม่อมแม่พักแต่ว่าตอนนี้หม่อมแม่เปลี่ยนเป็นพี่มณีสิเจ้าคะ
ใช่ค่ะหม่อมแม่น้องทั้งสองเนี่ยไม่ได้เจอพี่มณีมานานแล้วนะเจ้าค่ะคิดถึงพี่มณีนะเจ้าค่ะ
ใช่
กินได้หมดแม่แบ่งอ่ะ
ไม่
หม่อมแม่
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะอีก
แบ่งกันกินอ่ะใจจอย
จะมาซกอีกแล้ว
ใจงามด้วย
หม่อมแม่นะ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 
เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว
เอาไปเปลี่ยนเป็นมณีทำไมเล่าไม่เอาหรอกเป็นหม่อมแม่เนี่ยแหละให้เป็นมณีทำไม
เอ้าก็น้องคิดถึงนี่เจ้าค่ะจะเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยน
มณีนี่ เห็นไงมณีรูปร่างอย่างปลาไข่
ตายมากตายเลย
โหไม่ นึกว่ามันเป็นปลาไข่
เหมือนกินเหมือนคน เหมือนกินลูกขนุนไปแล้วไม่ได้ขี้อ่ะ
แรงมาก
ของฉันไม่แชร์นะคำเมื่อกี้
คุณอา
เขาทำถึงนะ
ไม่มีพวกนะบอกก่อน
อ่าก็ได้ เปลี่ยนก็ได้ เอาเป็นว่า
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
ยังอยู่เลยไม่หลับเลย
เสียงยังไม่หมดเลย
นึกว่าหลับไปแล้วเนี่ย
เสียงไม่มีตกเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าของแม่เปลี่ยนก็ได้
คุณอา อ๋อดีเจ้าค่ะ
อ้าว
แต่ว่า พอเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ให้เปลี่ยนเป็นหมอแม่อีกนะรู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แล้วเจ้าค่ะพักเลย
ให้พักยาวๆเลยเจ้าค่ะ
จริงจริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะพักยาวไปเลย
เฮ้ย ทรงพลังอ่ะได้เลยเดี๋ยวหมอแม่ไปเลย
ไปเถอะ
ฮะ
ไป
ไปเถอะเจ้าค่ะ
อืม น้อยอ่ะ น้อยอ่ะ
กูจะเคซี่
ไปแล้วนะเจ้าค่ะพระพินทอง
เฮ้ย
เจ้าค่ะ
ไปเถอะ
บอกแม่
ยังห่วงกินไม่ไปสักที
พุทธพุทโธหลวงพ่อโตตาแฉะพญานาคปากแหวะ
เฮ้ย
หันสีแสะไปทางทิศบุรเพ
คาถาอะไรของมันวะเนี่ย
โชคดีเจ้าค่ะ
ไปแล้วนะ
พักยาวๆเลยนะ
จ้า ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ต้องมาแล้วนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
โอ้ยในโฉมเลย